เขาบอกว่าบ้านหลังนี้มูทุกจุดครับพี่ป๋อง
ยังไงล่ะครับ
เข้ามาก็เจอเลย
ทั้งหมดเลยอะผมอะไม่ได้เป็นคนมูโดยตรงแต่เป็นภรรยาผมอะที่เป็นคนมูทั้งหมดเลยคือออกแบบจากภรรยาครับ ตรงนี้เข้ามาจะเป็นห้อง
เป็นมงคลครับ
เจอพระพิฆเนศก่อน
อ่ะ
สวยนะ
เห็นบอก
นี่คือนี่คุณจัดมาแบบครบจริงๆ
เห็นบอกว่าองค์พระพิฆเนศนี่มีประวัติด้วย
คือผมไปได้มาจากที่อินเดียเลยครับไปอินเดียมาแล้วก็ปรากฏว่าเราไปเมืองปุเน่แล้วก็ไปที่วัดดักดูเศษไปเจอองค์เนี้ยตอน6 โมงเช้าก็เอามาเลยเหลือองค์เดียว เหลือองค์เดียวแล้วก็ให้เขาทางวัดนะครับทำพิธีอารตีให้2 ชั่วโมงนั่งสวดกันอยู่งั้นนะครับ
แล้วพอเอามาก็คือความเป็นมงคลเกิดไหมหมายความว่า
ก็ดีขึ้นนะพี่เหมือนกับกราฟมันก็ดิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้อะไรมหายันรวยนี่มายังไง
ขออาจารย์ไพโรจน์ให้อาจารย์เขียนให้อะไรเงี้ยครับแล้วก็มันเป็นตัวเลขที่เป็นตัวเลขของเราทั้งหมด คือตัวเลขที่ถูกกำกับอยู่เนี่ยครับเป็นตัวเลขจากวันเดือนปีเกิดเราทั้งหมดตัวเลขของเราทั้งหมดเลยจะอยู่คือเราบูชาดวงตัวเอง
อย่างเห็นว่าบ้านหลังนี้คือทุบทั้งหลังสร้างตามหลักแบบ
คือคุณซื้อก่อน
เต็ม
แล้วก็ทุบเลยเหรอ
ทุบแบบลงเสาเข็มใหม่เลยป่ะคะ
หรือพื้นแล้วก็จริงๆแล้วทั้งหมดห้องนี้ครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นห้องเดียวกันทั้งหมดเราก็มากั้นเอง ทำเป็นห้องเป็นสัดส่วนเองอะไร
หรือหมดแล้ว detail ข้างในเนี่ยสไตล์ในการแต่งบ้านแบบนี้ใครเลือก
ภรรยาหมดเลยครับไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย
ไม่มีเลย
ผมได้ห้องเดียวห้องดูหนังเล็กๆของผมข้างบน
โทนสีบ้านเป็นขาวดำหมดเลย
ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ใช่
ไหนไปดูดิ
เข้ามาดู
นี่ไง
ความขาวความดำไอ้ตรงนี้มันถือไหมคนไทย
จริงๆแล้วทางสินแสเขาก็บอกว่ามันตอนแรกมันเป็นเหลี่ยมอย่างที่ผมบอกเขาบอกมันต้องมีโค้งๆบ้างเราก็เลยใส่โค้งเข้าไป
เพื่อจะได้ไม่มีการแบบว่าไปทำร้ายใครไงมุมแหลมใช่ไหมมุมแหลมมันแทง
ตรงนู้นด้วย
ใช่ครับหมดเลยครับ
มันแทง
กันไว้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
โต๊ะกินข้าวอยู่ตรงนี้วิวข้างนอกสวยมากเลยนะ
ไปดูไหม
อันนี้หนึ่งในความภูมิใจของพี่ดุ๊กครับ
นี่แต่ผมบอกว่าตรงนี้สวยมาก
นี่คุณดู
ว้าวนี่สวยดีมีบ่อนะ
เขากำลังบอกว่าแจ็คกับเป็นเด็กเลี้ยงแพะ
แกะมันต้องเป็นแพะไม่ใช่แกะ
พี่ดุ๊กเขาก็ชอบนี้เนอะ
เขาชอบเพราะว่าเขาไปเห็นมาเขาเห็นมาแล้วสวยแล้วก็ไม่รู้ว่าทางร้านเนี่ยได้มาจากอิตาลีหรือว่าฝรั่งเศสเขาเห็นเขาส่งรูปมาแบบแจ็คชอบไหมชอบครับงั้นพี่เอาเลยนะ ก็เอามาเลย
มาเรือนะคอนเทนเนอร์มานะ
นึกว่าบางใหญ่นะตอนแรก
ตอนแรกผมคิดว่าของไทยไม่ใช่
ขอโทษ
พอเปิดมามีน้ำปุ๊บเย็นเลย
มันดูแบบสดชื่น
อันนี้ก็ฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ย
จุ้ยเนี่ย
ให้เป็นน้ำผุด
อันนี้ก็เป็นน้ำมาจากอิตาลีนะ
เฮ้ยจริงฮะ
ใส่น้ำแร่เนาะ
จ้านี่ไงโอ้รู้จริง
มันนึกว่าบางใหญ่เหมือนกันนะ อ้าวโซนนี้ดีกว่าโซนนี้หน่อย
ครับ
อันนี้
บา
ว้าว
โอ้นี่ต้องสายแบบผู้ชายผู้ชาย
เฮ้ยบ้านเขาเรียบร้อยดีนะ
เป็นโซนของคุณป่ะ
นี่เล็กๆของผมอีกอันหนึ่งที่ได้
เฮ้ยแต่เพื่อนๆมาตรงนี้เหรอ
เพื่อนๆมาก็จะอยู่ตรงนี้ครับ
ปาร์ตี้กันไปแล้วก็มีทำกาแฟได้
แต่เหมือนว่าคุณแจ็คเขาเป็นคนแบบมีกระจุกกระจิกเหมือนกันนั่นรายละเอียดดีนะ
เมียแหละโอ้ว่า
เมีย
ฮวงจุ้ยอีกแล้ว
อ๋อเหรอ
อันนี้ด้วยเหรอ
ใช่ครับมันจะไม่เหลี่ยม
แจ็คโทษทีบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลัง
ที่เท่าไหร่
พี่
อันนี้หลังที่2ครับ
คุณเพิ่งมีลูกไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยเพิ่งมีลูกออกมาเลยน่ารักมาก
เดือนได้เดือนเลยใช่ไหม
เดือนเดียวแล้วก็คราวนี้บ้านหลังนี้มันพอถ้าจะสร้างครอบครัวถูกไหมดูพื้นที่แล้วอะตอนนี้ข้างบนอะมันมี home theater คุณ
ใช่ครับใช่ครับผม
ถ้าคุณมีลูกอีกคนหนึ่งนะ home theater ปิว
อุ้ยนี่อะไรอะคะพี่
มูครับ
อ้าว
อีกแล้วเหรอ
ว่าเขามูทุกจุด
คืออันใด
อันนี้เขาเป็นเหมือนกับพีระมิดเอาไว้ถ้าเป็นสีสีเนี่ยเขาจะมีสีบ่งบอกว่าเอาไว้ทำอะไรตรงนี้หน้าประตูภรรยาใช้สีม่วงกันสิ่งไม่ดีเข้ามา
โอ้แล้วนี่ละแล้วนี่ละ
เกี่ยวไหม
อันนี้รูปเสือมูครับ
ปีเกิดอะไรอย่างงี้ไหม
กันประตู
เสือกันประตู
ใช่ไปหลายบ้านจะมีเสือกันประตูตลอดเวลาประตูชนอ่ะ
ใช่
นี่ละแล้วเนี่ย
มูครับเป็นม้า
อ๋อม้าเวลาม้าอย่างนี้
ไม่ใช่ม้าอย่างนั้นเป็นม้าหมายถึงว่าสัตว์ที่มันมีความแข็งแกร่งแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยครับมูยันห้องน้ำ
ทำอะไร
ยังไงฮะ
ชักโครกจริงๆแล้วชักโครกตอนแรกเขาหันหน้าออกมา
ตอนแรกเป็นอย่างนี้ตอนแรกเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
ใช่
เป็นอย่างนี้แล้วเป็นไงนะ
ชักโครกหันออกมาไม่ดีเขาถือกัน
หันออกประตู
หันหน้าประตูไม่ดี
ไม่ดี
ไม่แล้วทำไมไม่หันมาทางนี้เลยอ่ะหันเข้ามาทางนี้เลย
มันจะลำบาก
บ้านตัวเองไปเถอะ
ขึ้นข้างบน
ขึ้นข้างบนดีกว่า
ไปผมออกไป
ตีท้ายครัว